ต้องติดอาวุธให้กับเมืองป่าตองเราต้องอาสร้างให้ให้ป่าตองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สามารถสร้างรายได้ให้ได้มากกว่านี้ครับผม จริงๆถ้าพูดถึงเมืองป่าตองอย่างเดียวนะครับถ้าเมืองป่าตองจริงๆเนี่ยผมก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับป่าตองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกระดับนานาชาตินะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ย ต่างทั่วโลกเนี่ยต่างจะอยากมาเที่ยวที่ป่าตองนะครับจริงๆเนี่ยป่าตองถ้าอยากจะพัฒนาเนี่ยผมว่าต้องพัฒนา ตั้งแต่เรื่องสาธารณูปโภคเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของถนนเรื่องของไฟ น้ำเสียก็สำคัญนะครับเรื่องของป่าตองแล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งเรื่องของความสะอาดเรื่องของขยะเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับที่มีต่อนักท่องเที่ยวกล้อง ซี ซี ที วี ก็ต้องมีเพียบพร้อมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการพัฒนาการเพิ่มศักยภาพให้กับเมืองป่าตองนะครับเป็นให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติระดับโลกจริงๆนะครับการเขาเรียกว่าการผลักดันไปแก้กฎหมายหลายๆอย่างนะครับให้ป่าตองเนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนานะครับไปข้างหน้านะครับการแก้กฎหมายความสูงเอ่ยการแก้กฎหมายเรื่องของสถานบันเทิงเอ่ยให้ให้เปิดได้ถึงตีสี่อย่างนี้ก็เป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับเมืองป่าตองนะครับแล้วก็เป็นการหาเม็ดเงินนะครับหารายได้นะครับให้กับส่วนกลางนะครับ ได้มากมายนะครับกว่านี้นะครับที่เป็นอยู่นะครับจริงๆป่าตองบ้านเราเนี่ยมีศักยภาพพร้อมนะครับเรา ต้องติดอาวุธให้กับเมืองป่าตองเราต้อง สร้างให้ให้ป่าตองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สามารถสร้างรายได้ให้ได้มากกว่านี้ครับผมส่วนพื้นที่ ที่อยู่ในเขตเขตสองของผมนะไม่ว่าจะเป็นกมลานะครับ ลาวัยนะครับฉลองนะครับวิชิตนะครับกะตะกะลนจริงๆพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับทำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับพื้นที่เนี่ยจะติด บริเวณชายหาดนะครับเพราะจุดขายของเมืองภูเก็ตเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับก็คือชายหาดนะครับทะเลนะครับจริงๆเนี่ยส่วนพื้นที่เนี่ยสามารถจะทำเขาเรียกว่าสร้างอีเวนต์นะครับให้มีการท่องเที่ยวเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยสามารถสร้างอีเวนต์เกี่ยวกับกีฬาได้ครับสร้าง พวกฟุตบอลชายหาดกีฬาวอลเลย์บอลนะครับหรือว่าอีเวนต์อาหารอีเวนต์ดนตรีนะครับจริงๆเนี่ยเราต้อง ติดอาวุธให้กับจังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับต้องติดอาวุธให้กับจังหวัดจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อเพื่อว่าที่จะ สร้างการท่องเที่ยวนะครับให้ตลอดทั้งปีนะครับเราจะไม่เน้นการท่องเที่ยวในช่วงหน้า high season อย่างเดียวนะครับเพื่อว่าจะเป็นการกระจายรายได้นะครับให้กับพี่น้อง ประชาชนชาวภูเก็ตเนี่ยได้ทำมาหากินนะครับตลอดทั้งปีนะครับผม ผมนะครับแบงค์อาวุธหนูเชษฐ์นะครับก็ขอฝากนะครับฝากแบงค์อาวุธหนูเชษฐ์นะครับผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับเขตสองนะครับเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับเรามีความพร้อมนะครับมีความตั้งใจนะครับที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาเป็นตัวแทน ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเปิดใจนะครับรับผมแบงค์อาวุธหนูเชษฐ์แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับ ไว้พิจารณาด้วยนะครับเรามีความตั้งใจที่จะเข้าไปแก้ปัญหาจริงๆครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ